สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับเรา World of ติ่ง Korea ค่ะ
World of ติ่ง Korea ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ คือ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ เป็นเราเราตัวแม่ของสาขาโฆษณาของเราเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อี พี นี้จะสนุกแค่ไหนเนาะไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะภูค่ะเด็กโฆษณาค่ะ
สวัสดีค่ะจ๋ายค่ะเด็กโฆษณาเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะควีนนะคะ เด็กโฆษณาเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะเด็กโฆษณาค่ะ
กติกา มีอยู่ว่า ให้ผู้เล่นทายชื่อศิลปินทีป๊อปจากแผ่นป้ายที่กำหนดไว้ โดยใบ้ด้วยการแสดงท่าทางหรือคำพูดและผลงานของศิลปิน แต่ห้ามพูดชื่อศิลปินออกมา ถ้าพูดจะถูกตัดสิทธิ์แพ้ทันที โดยคำใบ้จะมีทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายในเวลา สาม นาที หากทีมไหนตอบได้และถูกต้องทั้งหมด ภายในเวลาที่กำหนดจะเป็นฝ่ายที่ชนะไปเลย
อักษรภาษาอังกฤษ ขีดลงนะ
ตัวพี
เออ อย่ามา
พีพีกิต
Girl Group
พิกซี่เหรอ
อ่า
ไม่ใช่
twenty
four
four อะไร
four eve
เออ
มีตั้งเจ็ดคนใคร
อยู่ลาววะเขาอยู่
เนี่ย
หน้าเหรอ
เออ อะไรนะ
อะไรนะน่ะ
แฮนนาโรเซนบลูม
เออ
เออ
เมนฉันเอง เมนฉันเอง เมนฉันเอง
กีตาร์
พี่แอร์
เออ
พี่โป่ง
อันนี้นี่ตอนเช้าจะมีเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรตอนเช้ามีพระอาทิตย์แล้วมีอะไร
นก
เออนกอะไร
นกสินใจ
ไม่ใช่ ชื่อวงเขาอ่ะมันจะมีมันจะมีคำว่านกเป็นภาษาอังกฤษอยู่ข้างหลัง
ทีลี่เบิร์ดเหรอ
เออ นักร้องนำ
พี่เติร์ด
เออ เอ็ม วี เขาขายก๋วยเตี๋ยว
ข้าวมันไก่หรือ ก๋วยเตี๋ยวฉันว่าฉันรู้
Hot Nerd Hot Nerd Hot Nerd หน่อย
ฉันว่าฉันรู้ข้าวมันไก่หรือก๋วยเตี๋ยว
ฉันจำไม่ได้
ฉันรู้แล้วโตริมใช่ไหมนนทนนท์
เออเก่งมาก อันนี้มีชื่อวงชื่อวง อันนี้อะไร เปิดเปิดเปิดแล้ว
ลิป
เออรีบอะไร
ลิปอายเหรอ
เนี่ย
เนื้อ ลิป
ที่ทาแล้วก็เนี่ย
ลิปตา
เออนักร้องนำใคร
คัตโตะเหรอ
เออเขาต่ออะไร
เออ
คัตโตะลิปตาใบอะไรกัน ใบอะไรกัน
จะบอง
อันนี้เหมือนเรียกหุ่นหุ่นเอสโซที่มันอยู่หน้าแบบหน้าหน้าคาแคร์อะ
ไม่เขาจะกดแล้วเขาจะรอค่ะ
บอง แม่น้องบองเหรอแจ็คกี้
เลือดกรุ๊ปอะไร
เรียกกรุ๊ปโอ
เออใช่ มันจะมี มันจะมีเลือดกรุ๊ปอะไร
เออ
เอ บี
อีกกรุ๊ปนึงน่ะ
ไม่ใช่ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรง
เลือกกรุ๊ปบีเออชาลิสา
เออ
ป้าป๋าอยากได้อยากได้กระเป๋าอ่ะป้าป๋า
อะไร ป่าสั่งอะไรหรือยัง
แหมรู้แต่จำ
ที่อยู่เยอะเยอะ
เขา featuring กันเพลงล่าสุด
ใคร
Bad Mixy เฉลิมศรี
เออ
มีห้าคนเป็นเอาใคร
วงที่มาเล่น เอส เอส ไอ ยู ล่าสุด
ล่าสุดล่าสุดทายมาทุกวงที่มา
Process
ถูกต้องชื่ออะไร
เมนี่เหรอ Of course จังเอานั้น
ไม่ใช่
ติดเธอไหม
ไม่อะไร เนี่ย ถ้าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นคือกลับห้องไม่ได้
ตกฝนอยู่ด้วยกันกันได้ไหม
เออ
ใคร
สมาชิกหนึ่งในวงนี้
พิกซี่ไล่เลยละกัน มาเบลพิมมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อีโก
ถูกต้อง
ได้ หมด
หมดแล้ว